แน่นอนนะตอนนี้สำหรับทีมที่จะ มาทำการแข่งขันนะฮะรอบชิงชนะเลิศนะฮะสองทีมด้วยกันนะฮะก็พร้อมกันแล้วนะที่จะลงสู่สนามเพื่อทำการแข่งขันนั่นเองนะฮะระหว่างโรงเรียนปทุมคงคาจากกรุงเทพมหานครและทีมโรงเรียนมัธยมสุไหงปาดีนั่นเองนะครับกองเชียร์พร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วนะฮะ
ยังมีคนพร้อมอยู่นะคะ
ขอเสียงนะฮะให้กับโรงเรียนปทุมคงคานะฮะและโรงเรียนมัธยมสุไหงปาดีหน่อยครับ
สัญลักษณ์ ของเกมการแข่งขันในคู่ชิงชนะเลิศ เอ็ม โอ อี แชมป์ชนแชมป์ ธงแฟร์เพลย์ นำนักกีฬาทั้งสองทีมลงสู่สนาม แชมป์สพท มหาอำนาจลูกหนังกรุงเทพมหานครย่านเอกมัยสร้างตำนานทีมชาติไทยมายาวนานหลายยุคหลายสมัย โรงเรียนปทุมคงคา เจอกับ สิงห์แดนใต้ วงการโรงเรียนกีฬาในระดับมัธยมศึกษา หนึ่งในสองที่อยู่จังหวัดนราธิวาสมีที่ลือเสาะและมีที่นี่แชมป์โอ อี ภาค แชมป์ เอ็ม โอ อี ภาคใต้มัธยมสุไหปาดี กุศศาสตร์ฉายาแล้วก็ผู้เล่นหมายเลขยี่สิบวรฤทธิ์สุขพินิจโดยมีผู้จัดการทีมเป็นสุพัฒน์เงินดี แล้วก็มี เฮดโค้ชผู้ หัวหน้าผู้ฝึกสอนนั่นเป็นอดีตผู้เล่นทีมชาติไทยที่เคยเดินทางไปค้าแข่งกับสโมสร มัตสึชิตะในญี่ปุ่นหรือว่าปัจจุบันก็เป็นกัมบะโอซาก้าแล้วก็สโมสรสโมสรปาหังในมาเลเซียรณชัยสยมชัย ในส่วนของ มัธยมสุไหปาดีแชมป์ เอ็ม โอ อี ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้ นี่คือแถวสองที่จะก้าวขึ้นไปสู่ ทำเนียบนักฟุตบอลที่มีอนาคตผ่านเด็กสามจังหวัดอย่างพวก อาลีปอจิอัสมิงแมหรือว่าจะเป็นตัวผู้เล่นอย่างซาลาฮุดินอาแววันนี้มัธยมสุไหปาดีใส่ตัวผู้เล่นดังนี้ผู้เล่นหมายเลขสี่อับดุลบินอาแว ผู้เล่นหมายเลขห้าลีดวนอาดอละ ผู้เล่นหมายเลขหกฟามินอีตอซอ ผู้เล่นหมายเลขเจ็ดนาวารีวาระ ผู้เล่นหมายเลขแปดอานิรุตมานอ ผู้เล่นหมายเลขเก้าอัฟลานอาแว ผู้เล่นหมายเลขสิบวาลาตี ทีลาโก ผู้เล่นหมายเลขสิบสองอีดูวานมามะ กัปตันทีมหมายเลขสิบเจ็ดอิสลันลอยะและผู้เล่น หมายเลขสิบเก้า โยฮัมบินฮะ โดยมี goalkeeper ผู้รักษาประตูเป็นมะเปาซีบินมะอีซอ สามจังหวัดดังที่บอกแล้วว่า ในสนามกีฬาไม่เคยมีเหตุการณ์ เด็กสามจังหวัดคนสามจังหวัดถ้ามีกีฬามีฟุตบอลที่ไหนเต็มสนามที่นั่นและที่นี่นี่คือแถวสองและก็อนาคตของเยาวชนสามจังหวัดกับกีฬาประเภทฟุตบอล หลังจากที่สามจังหวัดนราธิวาสเองเด็กจากนราธิวาสอัสมิงแมไปเล่นระดับทีมชาติไทย อาลีปอจิไปเล่นในระดับสโมสรชั้นนำในไทยลีก แล้วก็อีกหลายๆคนนะครับวันนี้มาดูว่าจะบู๊กับ ปทุมคงคา เจ้าของสีเสื้อน้ำเงินฟ้ามหาอำนาจลูกหนัง จากกรุงเทพมหานครอย่างยาวนานได้หรือไม่ รูปแบบการเล่นนั้นอาจจะอยู่ที่ปทุมคงคาแต่ว่าใจสู้และก็ความตั้งใจนั่น ไอ้หนุ่มจากแดนใต้ โรงเรียนกีฬามัธยมสุไหปาดีมีเต็มเปี่ยมแน่นอน บินไม่มีการเดินทางไปในแต่ละครั้งต้องอาศัยรถยนต์เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นโอกาส และก็สกอร์หนึ่งศูนย์แล้วครับ ปทุมคงคาออกนำมาแล้วครับ ผู้เล่นหมายเลขเจ็ดดังที่บอกแล้วครับดลวิทย์ถนอมนุ่นครับแปรลูกนี้ ง่ายๆครับ ออกนำมาแล้วครับ หรือว่า กลับไปสวยปาดีเดี๋ยวรู้ครับ คอร์เนอร์ลูกนี้สวยครับลูกนี้โอ้ โห โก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  โอ้ วันนี้ต้องยอมรับครับว่าไม่หักทีเดียวครับ แฟนบอลจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ถือว่ามากันเยอะครับ โอ้โห จากการเช็ดมงเข้าไปของ ผู้เล่นหมายเลขเก้าของมัธยมสุไหปาดีครับ อัสลานอาแว ก็ยังถือว่าสนุก เลฟรีผู้ตัดสินในสนามธีรพลดิโท เป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรก มหาอำนาจลูกหนังขาสั้นย่านเอกมัย ปทุมคงคาออกนำก่อนโดยดลวิทย์ มาโดน มัธยมสุไหปาดีไอ้หนุ่มชายแดน ตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่ง โอ้โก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  โอ้โหลูกนี้ครับ มัธยมสุไหปาดีออกนำแล้วครับสองประตูต่อหนึ่ง อืม เอาละครับโอ้โหมาโดน จุดโทษครับอืม โอ้ สกอร์ตามมาเป็นสองประตูต่อสองครับพินโยสำรามจิตกดลูกนี้ครับ จากจุดโทษทำให้มหาอำนาจลูกหนังขาสั้นย่านเอกมัยปทุมคงคาตามมาสองสองครับ ผู้ตัดสินในสนามเป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขัน และ มุมเดิมครับพินโยสำรามจิต กัปตันทีมปทุมคงคากดให้ปทุมคงคานำสามสอง คนแรกครับ ผู้เล่นหมายเลขสิบเอ็ด อาฟิตีมิงมาแล โอ้สวยครับ กัปตันทีมครับโทษครับ อัสลันลอยะ สกอร์เสมอสามสาม และ ผู้เล่นหมายเลขแปดสราวุธสุขสถานครับ ยิงไปให้มาเป่าสีเซฟได้ครับ โอ้โหกดเต็มเต็มครับ เอาละครับ ผู้เล่นหมายเลขสิบวาลาตี ทีละโถยิงไปชนคานครับ สกอร์เสมออยู่ สี่สี่ ปทุมคงคา goalkeeper อุสศาสตร์ ฉายา เอาละครับ อุตสาสฉายา แปรไปให้มับเปาสีเซฟเป็นลูกที่สองครับ ผู้เล่นหมายเลขแปดของมัธยมสุไหปาดีอานิรุตมะมอ อานิรุตมาหมอกดให้สวยปาดีนำห้าสี่ครับ และ เอ็ม โอ ครับ ถ้วยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เดินทางไปจารึกไว้ที่สุไหปาดีครับ เกมการแข่งขันจบลงด้วยมิตรภาพจบลงด้วยความดีใจของแฟนบอลที่เดินทางมาไกลจากสามจังหวัดกับมิตรภาพในเกมกีฬาครับ มัธยมสุไหปาดีไอ้หนุ่มภูทรจากชายแดนใต้ ก็ฝังปทุมคงคาไปด้วยการดวลจุดโทษ
ป้องกันประตูได้ถึงสามครั้งด้วยกันเลยทีเดียวนะคะโอ้โหเก่งมากๆ
อืมนะฮะ ผมขออนุญาตประกาศดังนี้เลยนะครับนะครับ สำหรับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสาม ได้แก่โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยจังหวัดกระบี่ครับขอเสียงปรบมือดังๆครับ นะฮะซึ่งเป็นประธานในงานของเราในวันนี้ด้วยนะครับ พร้อมเงินรางวัลและเกียรติบัตรครับ สำหรับรองรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่ วิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชรครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ สำหรับวิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชรนะคะในวันนี้ก็คว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับสองไปครองนั่นเองค่ะ
ครับ
ซึ่งต้องบอกว่าการแข่งขันของเราเนี่ยจัดกันเมื่อเช้านี้นั่นเองนะคะก็วันนี้ได้รองชนะเลิศอันดับ
ใช่แล้วนะฮะ สำหรับรองชนะเลิศ ได้แก่ โรงเรียนปทุมคงคาครับขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งนึงครับครับ
เขาคว้ารางวัลรองชนะเลิศไปได้ค่ะ
แน่นอนนะครับวันนี้นะฮะ อย่างที่หลายๆท่านเห็นกันนะฮะสูสีกันมากๆกันเลยทีเดียวนะครับ
ใช่แล้วสกอร์ห้าประตูต่อสี่เท่านั้นเองนะคะเฉียดฉิวกันนิดเดียวเองค่ะ
ครับ ถูกต้องครับ สำหรับรองชนะเลิศของเราในวันนี้นะครับ กับ และลำดับต่อไปนะครับผมขออนุญาตประกาศรางวัลชนะเลิศการแข่งขันฟุตบอลการกุศลเยาวชนอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี เอ็ม โอ อี Champion Cup สองพันสิบเก้า ในครั้งนี้ ได้แก่โรงเรียน มัธยมสุไหงปาดี
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ
แน่นอนนะฮะเป็นโรงเรียนที่จะได้รับนะฮะถ้วยรางวัลเกียรติยศนะฮะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านนายกรัฐมนตรีนั่นเองนะฮะพร้อมกับเงินรางวัลและเกียรติบัตรนะฮะขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งครับ
นี่แหละค่ะนะคะกับผลงานของศึกแชมป์ชนแชมป์ของเรานะคะ
ใช่แล้วครับ แน่นอนนะฮะวันนี้นะฮะในส่วนของน้องๆจากมัธยมสุไหงปาดีนะฮะเต็มที่มากๆนะฮะไม่ใช่แค่น้องๆนะคุณทีมเชียร์ทีมเชียร์อยู่ไหนละ
ค่ะ
ยังอยู่หรือเปล่ายังอยู
เออ่เสียงยังไม่หมดนะ
เออเสียงยังอยู่
เสียงนี่เสียงตั้งแต่กี่โมงคะกรี๊ดมาตั้งแต่กี่โมงคะ บ่ายสองโอ้โหจนถึงเวลานี้นะคะต้องบอกว่าเสียงไม่ตกเลยนะคะ
ทีม ทีมเชียร์นอนที่นี่หรือเปล่าครับ
ในครั้งนี้นะคะก็โรงเรียนมัธยมสุไหงปาดีค่ะได้คว้านะคะ
เออนะฮะ อันนี้แฟนๆใช่ไหม ครับ
ถ้วยรางวัล เอ็ม โอ อี Champion Cup สองพันสิบเก้า ไปครองนั่นเองค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งนะ และในช่วงนี้นะฮะกับผมขออนุญาตนำทุกท่านนะฮะ ร่วมแสดงความดีนะฮะและเพื่อเป็นการ ฉลองนะฮะกับความสำเร็จการแข่งขันในวันนี้นะฮะผมขออนุญาตนับถอยหลังพร้อมๆกันนะครับแล้วก็ให้ทีมผู้ชนะเลิศเนี่ยนะฮะชูถ้วยรางวัลสูงๆนะครับถ้าพร้อมกันแล้วนะฮะเรามานับถอยหลังพร้อมๆกันครับห้า
ห้า
สี่
สี่
สาม
สาม
สอง
สอง
หนึ่
หนึ่ง เย้
ง สุดยอดครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
นะฮะสำหรับนะฮะ เอ็ม โอ อี Champion Cup สองพันสิบเก้า ในครั้งนี้นะฮะ แสดงความยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะฮะสำหรับ โรงเรียน มัธยมสุไหงปาด
เอาเย้อีกเย้
ี โอ้โหนะฮะสุดยอด
We are the champion. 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 We are the champion.
ชนแชมป์ของเรานะคะ
ใช่แล้วครับ
Ole, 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 ole.